สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของสถานที่ของเราที่มีความสำคัญมากๆทางประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังรอขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกชิ้นที่แปดของไทย ซึ่งจะได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ต้องลุ้นกันครับ วันนี้บ่ายสองเรียกว่า เรื่องของสถานที่ที่เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่มีอายุมานานอะไรประมาณนี้อาจจะทำให้ทางเขมรอาจจะไม่ชอบใจมากนัก เพราะเขาชอบบอกว่า นครวัด <laughs> อะไรก็อ้างนครวัดของเขาเนี่ยมีความเก่าแก่ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของเรามีสถานที่ที่เก่าแก่กว่านครวัดเยอะมากแม้ถ้าเกิดว่าไม่นับพวกทางปราสาทหินหรืออะไรต่างๆเอาพวกอุทยานประวัติศาสตร์แล้วก็แหล่งมรดกโลกก็คือสถานที่อะไรเยอะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านเชียงหรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายมีความเก่าแก่มากๆเรารวมไปถึงที่นี่ด้วยครับอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทหรืออุทยานภูพระบาทเอาเรียกแบบสั้นๆนะครับกำลังจะได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกแต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ต้องรอลุ้นวันนี้ตอนบ่ายสอง ซึ่งก่อนหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทก็จะเป็นเมืองโบราณศรีเทพที่มีความเก่าแก่อย่างที่เราทราบนะครับว่าพอมีหลักฐานเมืองศรีเทพขึ้นมาทางเขมรเนี่ยถึงกับทนกันไม่ไหวเลยทีเดียวชอบมาอ้างนู่นนี่นะครับว่าเมืองศรีเทพเป็นอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหก็ <laughs> อ้างนะว่าเมืองศรีเทพเป็นของตัวเองมันจะมาเป็นของตัวเองได้ยังไงนะครับเพราะว่าที่ที่อยู่เนี่ยเป็นของประเทศไทยจะมาบอกเป็นของเขมรได้ยังไงถ้าเกิดว่าเขมรเคยเป็นของประเทศไทยแล้วเขมรถ้าไปกลายเป็นกลายเป็นว่าเหลือประเทศเล็กนิดเดียวมันจะต้องว่า คือตามหลักแล้วนะครับประเทศที่ใหญ่กว่าก็ต้องเป็นเจ้าของพื้นที่นั้นอยู่แล้วก็คือเป็นประเทศไทยมาก่อนส่วนเขมรแยกตัวออกไปไม่ใช่ว่าโอ้เขมรเคยใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เหลือแค่นั้นอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับผม เรามาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทสักนิดหนึ่งก็ตั้งอยู่บนภูเขาที่ชื่อว่าภูพระบาทในเขตพื้นที่เมืองพานอำเภอบ้านบือจังหวัดอุบลอุดรธานีเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาภูพานซึ่งเป็นเทือกเขาหินทรายอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดอุดรธานีมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ย ปานกลางประมาณ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ เมตรสภาพโดยทั่วไปเป็นป่าโปร่งมีพืชพันธุ์ธรรมชาติประเภทไม้ไม้เนื้อแข็งขึ้นปกคลุม จากการสำรวจทางโบราณคดีที่ผ่านมาได้พบว่าบนภูพระบาทแห่งนั้น ปรากฏร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์กำหนดอายุได้ราว สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ปีมาแล้วดังตัวอย่างเนี่ยนะครับ ดังตัวอย่างการค้นพบภาพเขียน มีภาพเขียนด้วย เป็นภาพเขียนสีเป็นภาพเขียนสีอยู่มากกว่า ห้าสิบสี่ แห่งบนภูเขาลูกนี้ นอกจากนี้ยังพบการดัดแปลงเพิงหินธรรมชาติให้กลายเป็นศาสนสถานของผู้คนในวัฒนธรรมทวารวดี วัฒนธรรมเขมรอันนี้เขียนไม่ถูกต้องนะครับ นักวิชาการของเราก็ยังไงอยู่ จริงๆต้องบอกว่าวัฒนธรรมขอม วัฒนธรรมล้านช้าง และรัตนโกสินทร์ตามลำดับ ซึ่งร่องรอยหลักฐานทางโบราณคดีเหล่านี้ แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการทางสังคมของมนุษย์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี ภาพนี้ก็คือหอนางอุสาครับ ส่วนนี้ก็เจดีย์ร้างอุโมงค์ ด้วยเหตุนี้ครับกรมศิลปากรจึงดำเนินการขอใช้พื้นที่บาง พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติขนาดพื้นที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบ ไร่จากกรมป่าไม้ โดยได้ประกาศขึ้นทะเบียนเขตโบราณสถานไว้ในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ เก้าสิบแปด เมื่อ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จากนั้นจึงได้พัฒนาแหล่งจนกลายเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทในที่สุด และได้มีพิธีเปิดอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทอย่างเป็นทางการเมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดด้วยนะครับ ปัจจุบันอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเป็นหน่วยงานหนึ่งในสังกัด ในสังกัดสำนักศิลปากรที่ แปด ขอนแก่น กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม มีโบราณสถานในพื้นที่รับผิดชอบ ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด แห่ง มีภารกิจหลักในการดูแลรักษาอนุรักษ์และพัฒนา และทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับโบราณสถานและโบราณวัตถุที่อยู่ภายในพื้นที่อุทยานและพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งยังเปิดให้บริการในฐานะแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมสำหรับประชาชนทั่วไป คือการจะค้นพบอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีการพัฒนาพื้นที่นั้นด้วยนะครับ จากนั้นพอพัฒนาพื้นที่จนดูดีหรือว่าอะไรแล้วก็อาจจะไปขอขึ้นเป็นมรดกโลกอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าอาพอได้ขึ้นมรดกโลกแล้วไม่ดูแล หรือมีสถานที่อะไรบางอย่าง แล้วก็อยากจะขึ้นมรดกโลกเลย อันนี้ก็ไม่ใช่ก็ต้องพัฒนาดูแลให้ดีนะให้มันดูแบบว่าน่าสนใจมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆ ก็ต้องมาลุ้นกันครับวันนี้บ่ายสองว่าเราจะได้ของเราเนี่ยอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจะได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกหรือเปล่าเขมรจะได้กรีดหรือจะไม่ได้กรีดเนี่ยก็ต้องดูตามนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ